เอา วันนี้ได้ฮิตาชินะครับทำขบวนอย่างแน่นอนนะครับ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากฮิตาชินะครับ มาแล้วนะฮะ 4501ฮะ4501จริงๆด้วยครับ ไปแล้ว ไม้กั้นก็คือเรียบร้อยแล้วนะ31ก็ไปแล้ว